สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ลูกค้าสั่งชุดสี่คูณสี่นะครับเนี่ยสี่ใบเลยนะครับผม เบส sub จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้าตัวเบส sub สิบห้า นิ้วหน้าเปิดนะครับ ส่วนกลางก็จะเป็นกลาง แปด นิ้วเบิ้ลนะครับ ผมจะเปิดให้ฟังแค่คู่หนึ่งนะครับผมตรงนี้นะครับอ่ะเฮียเปิดหน่อยเฮียเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับ เรียกขวดเรียกมะขามอ่ะ
แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งลอยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา แบกรักจนเหนื่อย จนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน จวบจนมาพบแก้วตา แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้องกัน เป็นเธอได้ไหม
เฮียมีคนโทรเข้าเฮียแน่นอนอ่ะ
ได้ไหม
ไม่ต้องย้อนครับผม
ต้อง กัน เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เราเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นาน ยิ่งหวานจับใจ
มันมันเหมือนเราเร่งเร่งนิดเดียวแล้วกลางมันกลบเบสเนาะ
แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่หนีปลิ้นปลอกหลอกใคร ถ้าหากเคยยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
เฮียพอแล้วพอแล้วครับผม หยุดแล้วนะครับผม เนี่ยนะครับผมชุดนี้ก็ เสียงผมก็ให้ฟังไปเบื้องต้นนะครับผม เป็นชุดสี่คูณสี่นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ <laughs> ตัวนี้มันแรงครับผมไม่ต้องแนะนำว่าให้เป็นสองใบถึงจะเอาตัวนี้อยู่นะครับแต่ว่ารู้สึกเปิดปุ๊บมาแล้วกลางมันล้นนะครับผม กบเบ็ดเลยนะครับผม
เอาอีกใส่ละ